aconatic ยกระดับบ้านคุณให้สบายมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ และราคาที่เข้าถึงได้ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก เปิดพัดลมก็เอาไม่อยู่ เปิดแอร์ก็ค่าไฟแพงมาก แต่ก็ไม่หวั่นเพราะเรามีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Portable Air Conditioner
แอร์เคลื่อนที่ รุ่น ANPAC 09A2
ดีไซน์เรียบหรูมินิมอลเข้ากับทุกมุมในบ้านมีแถบฟังก์ชันให้เลือกเยอะมาก
และแถม
สามารถปรับได้ 3 ฟังก์ชันในเครื่องเดียวยังต่อท่อระบายอากาศเพื่อปรับความชื้นออกไปด้านนอก
อีกทั้ง
สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 18-32 องศาเซลเซียสเลย
ความแรงลมปรับได้ถึง 3 ระดับ
เย็นถึงใจไม่ต้องง้อแอร์อีกต่อไปตัวเครื่องเขาทำงานได้แบบเงียบมาก
และ
เสียงรบกวนเบาสุดๆ แล้วน้องเขามีmulti-function มาก
มีตั้ง
แต่โหมดพัดลม โหมดทำความเย็นและโหมดลดความชื้น และระบบภายในสำหรับการทำความเย็นก็ทำได้ดีมาก
ลอง
รับได้ทุกสภาวะอากาศจากภายนอกตัวเล็กๆ
เห็น
แบบนี้แต่น้องเขามีขนาดถึง 9,000 BTU ใช้กำลังไฟฟ้าเพียงแค่
แต่ใช้
1,319 วัตต์เท่านั้น
สำหรับใครที่คิดว่าแอร์อยู่ไกลตัวแล้วมันจะพัดถึงไหม
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะน้องเขาสามารถส่งความเย็นได้ถึง 6 เมตรเลยว่าส่งความเย็นถึงทุกซอกทุกมุมในห้องเลยค่ะบ้านจะกว้างแค่ไหนก็เอาอยู่
เรียกได้ว่า ไม่ว่า แล้วที่
ที่สำคัญน้องเขามีรีโมทมาให้ด้วยค่ะ
เหมาะ
มากสำหรับคนที่ขี้เกียจเดินมาเปิดเอง
สามารถ
สั่งการได้จากรีโมทได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับอุณหภูมิหรือ
ค่ะ หรือปรับแรงลมขึ้นลง
สามารถปรับได้ผ่านรีโมทเลยง่ายแล้วก็สบายมากน้องเขามีล้อลากในตัวด้วย
แล้ว
สามารถลากไปได้ทุกห้องให้เด็กให้คนแก่ได้หมดเลยสบายมาก
สะดวก